ขึ้นได้ค่ะลูกแต่ต้องระมัดระวังนะ
ทำไมมันขึ้นได้
ขึ้นได้ลูกขึ้นได้
ทำไมมันขึ้นได้
ขึ้นได้สิลูกเขามีไว้ให้ขึ้นไง ทีนี้จับราวจับราว จับราวเหล็กลูกจับราวเหล็ก โอเคแล้วก็ยืนขึ้น โอเคค่ะ ไป เข้าไปลูกมุดเข้าไปได้ค่ะลูก
อันนี้อะไร
อันนี้ค่ะอันนี้อุโมงค์ลูกอุโมงค์ให้ อุโมงค์ลูกเขาให้ลอดออกมาลอดออกมาทางนี้ค่ะโอเค แล้วจะลงทางไหนคะลงทางสไลเดอร์ไหม อันนั้นเป็นบันไดค่ะลูกบันได จะลงทางบันไดเหรอไม่ลงทางสไลเดอร์เหรอ
อันนี้อะไรสีเขียว
อันนี้เป็น ราวบันไดลูกราวบันได ไปลอดอุโมงค์เหรอ เออจะลงทางนี้เหรอลูก ลง
ทางนี้ไม่ได้ต้องลงทางนั้น
เห็นไหมพี่เขาบอกลงทางนี้ไม่ได้ลงได้ไหม
สไลเดอร์แบบพี่
ต้องลงทางสไลเดอร์
พี่เขาบอกอะไร
พี่เขาบอกว่าลงทางนี้ไม่ได้นะคะลูกหนูจะลงทางนี้หนูต้องเพิ่มความระมัดระวังนะลงได้ไหม
พี่จะทำอะไร
พี่เขาเล่นค่ะลูก ลงมาลงมา อุ๊บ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 โอ้โห เห็นไหมเราเขาไม่ได้ลงทางนี้ค่ะลูก มินมินไปไหนต่อคะลูก อ๋อจะนั่งชิงช้าหนูจะนั่งชิงช้า ระวังนะลูกระวังนะ ไกล ไกล จับราวได้ไหมคะลูก โอเคเก่งมาก
นี่ไงพ่อ
อุโมงค์ค่ะอุโมงค์ อ่ะลอดอุโมงค์ออกมาลอดอุโมงค์ออกมา อ่ะลงทางนี้ได้ไหมนี่นี่นี่พ่อรออยู่ตรงนี้ลูก พ่อรอทางนี้ค่ะ
เขาตัดตรงนี้ได้
ใช่จับตรงนั้นได้ลูก เก่งจังเลย
ฉันเห็นกิ้งก่ากับงู ฉันว่าอะไรกันพอดี งูนี่นะ อันนี้ทางขึ้นอยู่นี่ อันนั้นทางลง
<laughs> พี่เขาบอกว่าทางลงนะลูก
ทางลงของนะสายดีไหมเนี่ย ฉันยังเล่นเป็นเลย ใช่ใช่ใช่แต่ตอนเด็กฉันเคยเล่นมั่วๆเหมือนเด็กคนอื่น
ระวังระวังลงระวัง
จับ
จับเห็นไหมพี่เขาบอกจับลูกต้องระวังนี่คือทางลงนะคะลูก
จับ
จับ
จับจับแล้วค่อยๆลงมา
นะขอบคุณค่ะ
ว้าว นี่ต้องทำอย่างนี้
เอา
แล้วก็ค่อยๆจับแล้วก็ลงลง แล้วก็เกาะ
ใจ
อ้าวรองเท้าฉันหาย
เอ้ย bye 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 หน่อย โบกมือ bye bye พ่อหน่อยลูก
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะ
ยัง ขอขึ้นหน่อยนะ